เลย ฮะพับแล้ววะ ขึ้นเรือไหม
มา
นับเลยเพื่อนนับเลย
หนึ่ง สอง สาม
ไป
เออเออผมเพิ่งกู
โหเปิงจมน้ำ
เฮ้ยยังมีแสงมีแสง
เอากูคือบันเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวกูควบคุมบ่ได้เพื่อนเดี๋ยวบื้อเล่นไหม เรือกูมันไปจมน้ำ
ถอยถอยจ้ะถอยถอยถอย
ถอยบ่ได้กูบังคับบ่ได้เออไม่นะออกข้างในนี่
กระโดดน้ำเลยโดดน้ำเลยมึงอะ
โอเคเฮ้ยกูได้สั่งไม่เบิดเลยโอ้
มึงว่ากูได้ถางไหมวะ
โอ้ เออมันไปจมน้ำไหม
โอเค เออ
ไม่ได้เรือมึงกะ
สวนเฮ้ย
ว้ายกูได้สั่งไหม
เดี๋ยวไปสั่งใหม่นะ
มึงไม่ต้องสั่งไหมเพื่อนกูสั่งแป๊บเดียว
โอเค
กูจักแบบแปลเรือกูแล้ว เออแปลกโพ
ปิดเครื่องเรือก่อนเรือกูติดอยู่เนี่ย
เสียดายถ้าว่าแปลกโพกูวะ
ปิดเครื่องยังไงวะเนี่ย อ่าโอเคปิดปิดปิด
ต้องปีก็ได้บ้างบ่เปลืองดอกน้ำมันนะ
หูยว่าเปลืองมันแล่นไปทางไหนเลย เฮ้ยระเบิด ระเบิดไม่
ยังเพื่อน
โอ้
เสียดายไหมเรือกูก็ทั้งทีบ แม่งแล่นมาได้ อันนั้นบ่จมน้ำไหม
เอาอีกละยิงตุ่ม มา ปิดเรือละปิดเรือละ
สักครู่สักครู่เอาเรือมึงก็เตียนตั้งต่ำกูเอาขัดขวางกูได้นี่
เอาไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขัดขวางกูได้นี่ เอามันออกไปไหมเรือมึงนะ มันสิว่าขัดขวางกูบ่ได้เด้อเพื่อนเอาเวลแบตบอกเบิด
เอาละเอาละ มันถอยหลังเพื่อนแสดงมันเดินหน้ามันถอยหลังเลยไป
อ้าวกูใส่ผิดบล็อกโทษ
เออ ระเบิด
โอ้ยใส่ผิดบล็อกไงนี่ กำลังสีเหลวแล้วบ่เหลวซ้ำ 2
โอ้ย
3 1 2 3
อัปเตอร์ดัม โจออกไปเลยเฟรมไคเซอร์แอะ
โอ้ยแบบโพกูบังคับไปเลยซื้อเรื่องงานนี่ <laughs> แบบโพติดขัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นเองเล่นเองเล่นเอง
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ย
ปึ๊บ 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 เอ้าบักเปิดอีกแล้ว อัปเตอร์ดัมบ่เออเอาอีหยัง เอา โอ้มันรังแกคนสร้างเรือ แม่ โอ้เพื่อนเบิดบ่เรือกูนี่ โอ้อัปเตอร์ดัมมันขี้ดื้ออัปเตอร์ดัม แบ็คโฟกูสิบ่เลี้ยวนี่ อ๋อ โอเค แล้วก็ปึ๊บ เดี๋ยวไอ้ขี้ดื้อในอัปเตอร์ดัมนี่
โอ้ม
ใจเย็น เดี๋ยวประมาณนี้แล้วก็
ว่าเข้าใจคำว่าระเบิดป่ะเพื่อน
เข้าใจอยู่เพื่อน โอ้โห ขนาดยากว่ะ ประมาณนี้
ยิงบ่โดน
โอเค แล้วก็ ธงใส่ ปึ๊บ หนักปะวะ เวียมันหนักเวียมันจมดิ เพื่อน เบ็บโพกู เวียมันพังเลย
มันบ่พังเพื่อนบ่มีวันพัง
โอ้ยมันพังเหรอ
มันกำลังสร้างมันบ่มีวันพัง
โอเคประมาณนี้แล้วก็
มึงต้องหาแล้วปืนระเบิดมาใส่แล้วเพื่อน
เมื่อไหร่วะ เย็นๆเพื่อนตอนนี้แน่กูสิเข้าสินใส่ให้มึงเบิ่งนี่เพื่อน
มันจะสิไปโลบตรงข้าม มึงเห็น มึงเห็นฝั่งตรงข้ามบ่ เดี๋ยวกูสิไปทักทายฝั่งตรงข้ามก่อน
เย็นๆเพื่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อืม
เจอแบ็คโพกูแน่นอนมือนี้
อืม
แล้วก็ประมาณนี้ ใส่ตัวนี้เข้ามา นี่
ยิง
ก็
ปัง
อันนี้คือบล็อกอะไร
ไปแล้ว
เอามึงไปก่อนกูบอกเพื่อน
บอกกูไปฟังตรงข้าม เออ กูต้องเดี่ยวห่าง
มา พวกกูพร้อมแล้ว
พร้อมขึ้นเรือได้เพื่อนมึงกับเริ่ม
นั่งดีปักโพนั่งบ่ได้ ได้ละ
บังคับได้ปะ ลองกัน
ได้ลอง ได้ อู้
ไปฟังตรงข้ามก่อนไปฟังตรงข้ามก่อน
มึงสิยิงกูเป็นบ่
มา เพื่อนมาทางนี้ก่อน
ฮะ
ไปเบิ้งซุ่มนี้ก่อน
เอาขึ้นโคกได้พร้อมบ่
ไอ้ เรือเฮามันเป็นเรือประจันบาน โอ้ยโอ้ย
เอาของยิงอย่างที่มึงนะเพื่อน
ไปไปไป let's go
ไปรถสนใจไปดอกนี่
ไป
ไปแล้วแบ็คโคกูไปก่อนเด้
อ่ะเปิดดำกู
ทางไหนนี่ทางนี้บ่ โอเค โอ้บักขับยากโอ้กูว่างผิด
โอ้ม
โอ้กูว่างผิดเอานี่ โอ้ยตายแล้วเรือกูผสมดุลกัน
ตายแล้ว
เปียก
สิไปฮอดใด
เดี๋ยวบอกแกมึงยิงกูฮะ
บ่กูบ่ยิงมึงดอกเพื่อน
กูมึงยิงดอกแตกตุ่มมึงอย่านี่ ไอ้เพื่อน มึงเจอแบ็คโพกูเด้แบ็คโพกูสวนอะไรเด้
เออเออเออถึกกูตำเพื่อนเออ
เป็นไงตายบ่
เออ
กูอยากเห็นมึงขนาดเลย โอ้โห
ครับ เดี๋ยวกูพาไปแป๊บนึง
แบ็คโพกับเสือดำครับใคร
หาก่อนหาก่อน
ชนะเกมนี้
เงี้ยเออไม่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  โอ้ยมึงไปก่อนเองเดี๋ยวเพื่อน
แบ็คโพนำ แบ็คโพนำขาดอะไรเพื่อน
ไม่ โอ้โหมึงไปก่อนหลุดเลย
บ่ได้ได้อยู่ใกล้บ่ได้ยิงอยู่ใกล้ยิงกันเว้ย
เออ
ครับเถอะดำ
ไม่ไม่อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
เลยนะเฮ้ยโบลิ่งวะ เฮ้ย โอ้
มัน
โหแบ็คโพลมแบ็คโพลมโอ้ไม่นะ
ล่ม ล่มล่มในมึง
โอ้ยตาย แบ็คโพตาย
ตายบ่ ตายบ่
แบ็คโพ
โอ้บ่ตายเลย
โอ้แบ็คโพเรือล่มเรือตะแคง
เออ
เฮ้ย
โอ้ยต้องไปหน้าต่อเฉย
มึงจมหรอบ่เรือมึงนะ
เออ เฮ้ยแบ็คโฮเฮ้ยอัมสเตอร์ดัม
เฮ้ยเฮ้ยลิขสิทธิ์ได้นี่ลิขสิทธิ์ได้นี่
เค็มละกูเริ่มเค็มละ อัมสเตอร์ดัมมันเป็นเรือในตำนานเพื่อน
อ้ายฟื้นขึ้นมาขึ้นที่อีกครั้งหนึ่ง
เป็นเรือในตำนานบ่มีวันตาย โอ้ยโน้ตดนตรีก็เต็มอยู่นี่
โอ้
เออ
โอ้
เว้ยมึงไปอยู่ไหน
โอ้มันติด โอ้
กูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้าเรียบร้อยเครื่องเรือหางเฮียทำ
ไปแล้ว
ไม่แบ็คโพ โอ้แบ็คโพกู
เออเครื่องเฮีย
กูก็คือเงียบไปแล้ว
แต่กูเหลือชิ้นส่วนหลายอยู่
เงย
เอออีแขข้ามเออ ข้ามไปอีกแล้วเออ โอ้ด้านหนีไปรอด
เฮ้ย โอ้ยชิวว่ะแบ็คโพ
เออเออเออกูล้มกูล้มกูล้มจม
ว้ากูตายแล้วเพื่อน แบ็คโพกู มึงตายแล้วบ่
ตายแล้วตอนนั้น
อ๋อเสมอกันว่ะ
กูไกลกว่าเด้
เฮ้ยเขาซ้ำกันเพื่อนเขาอยู่กันเขาอยู่ด้านเดียวกัน แม่งเอ้ยเครื่องเฮียซื้อๆเลยเดี๋ยวกูไปเปิดเอาของกัน
เดี๋ยวเพื่อนมึงต้องหาให้130ก่อนเพื่อน 130
เออนี่ 130แล้วของกูนี่
135ยัง
แมน
เออ
เปิดเลยดิ
เอา135แหละมันจึงได้ของดีๆ
เปิดแล้ว อุ้ย26ก้อนโอ้โห กูบอกเลยเพื่อนมึงมาสู่กูหรอกบัดนี้ฮะ
โอ้
มา แบ็คโพ vs อัปเตอร์ดัมครับ สีแจ็คเท่าไหร่กันนะรอบที่3วะ
เฮ้ยมานับ
นับ
35ก้อน
โอ้หินกูพิดเลาะ30ก้อนเอ้ย20ก้อนเพื่อน บอกเลยแบ็คโพกูจะเป็นเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล
กูมีเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย
มันมึงโกงกูเฮ
ภาษาเกาหลีเมื่อวานนี้เพื่อน
เมื่อวานนี้กูเวเลยนะกูเฮ็ดหยังวะ กูไปเฮ็ดหยังโอ้กูไปกรีดยาง
นี่
วันกูกรีดยาง
กูต้องสั่งเรือแบบประหยัดประหยัดละ สั่งดีๆไม่ได้เดี๋ยวมันล่มจม
รู้จักแบ็คโพปะน้อง
มาแล้วอืม
เรือของผู้ใดเนี่ยกัปตันแจ็คสเปโร่เลย นี่
มึงแบ็คโฮบอกกูแบ็คโฮเด้
อัปเดตดัม แล้วก
เตรียมลิขสิทธิ์ละ
็ ใส่ละแนวนาง ปึ๊บ โอเค
กูบ่สร้างมันใหญ่ละสร้างให้มันแน่นหนากว่าเก่าซื่อ
ฮะ
สร้างใหญ่บ่ได้ สร้างใหญ่มันสิล่มจม
เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึง กูก็ไม่ได้ยินเสียงเรือว่ะ เฮ้ยเพื่อนกูติดเพื่อนกูติดซะกูเนี่ย
เรือ อยู่ไหน
กูออกมาได้กูเป็นยังวะ เพื่อนกูออกมาได้
โอ้ย
กูออกมาได้
เออ เออ
เดี๋ยวกดใส่งานแล้วก็
ไม่ไม่
เอ้า กูออกมาได้มันออกมาได้ ยังไงนี่
ไม่เพื่อน วาย
ยังไงกูยังสิตายนี่
นั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งไปเพื่อนกูจะตายเดี๋ยวเพิ่งไปเพื่อน ไม่ ไม่ เออ
เอ้า
เห็นไป
กูออกมาได้เอาเพลงไหนนี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคไปเลยไปเลยแบ็คโพ นั่งในสองคน มาครับโอ้
มาเถอะเนาะ
โว้ยมันก็เข้าใจใส่อยู่นะเพื่อน
นี่เอ้ยทางนี่ไฟนี่
มันจะกดไฟเปล่า แบ็คโพอุ้ยเพื่อนเร็วเพื่อนแบ็คโพลำนี้เร็วว่ะ มึงเพื่อนโคตรพิ้วเลยแบ็คโพ อ๋อเพื่อนมึงบังคับบ่อ๋อเพื่อนมึงอย่าบังคับแม่ เพื่อนมึงอย่าบังคับ มึงอย่าบังคับมึงอย่าบังคับ
เคเคเค เคเคบอบังละบอบังละ โอ้โหมึงมาทางยากๆเลย ไม่เว้ย
เพื่อนมึงอย่าบังคับไปเพื่อน
มึงตัดหางเนี่ย
มึงอย่าบังคับไหม
กูไม่ได้บังคับแล้ว
เสียสมดุลในแบ็คโพ
กูคิดแล้วกูเห็นภาพไอ้ตลับหนูไหมกับหนู
กับนู่นวะ
ตึกนี้ ออกบ่ได้
แม่งกูก็ติดบักวะเอ้าเป็นยังวะ
ไปแล้วมันก็ออก
เอาเพื่อนเพื่อนอย่าบังคับแม่
มึงบังคับไม่หยังกูไม่ได้บังคับ
มึงอย่าบังคับเพื่อนมึงบังคับกูนี่กูมันไปบ่ได้นี่
อ่านะมึงบังคับแล้วโอเค
เห็นบ่
งั้นมันไปเร่งเร่งเครื่องเร่งเครื่อง
เล่นยังไงมันเล่นบ่ได้เครื่องดับ
<laughs>
เอ้า
เอากูบังคับไปเลยเพื่อนกูบังคับกูบังคับ
เออมึงบังคับได้ไว้มึงบังคับเลย
ไป let's go
ไปเลยเพื่อน
ไปก่อนที่มันสิมา ก่อนมันสิมา
เออ
ไม่
แบ็คพู เรือแบ็คโพเป็นเรือที่แข็งแกร่งที่สุดเออ
เออเออเออ เออ ไม่ไม่
ไว้เพื่อนไป
ไม่ ไม่ ไม่เออ
เฮ้ยมีเสียงดนตรี
เอาดากใส่ ไม่ มึงบังคับเพื่อน
กูไม่ได้บังคับ
เฮ้ยผ่านเฉย
มันจะเป็นของแท้แล้วเพื่อนเรือลำนี้นะ
ต้องเสียสละ ต้องเสียสละแล้ว เฮ้ยไม่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันบอลนมาทางนี้หรอก
ลนมาลน เอาถ่ายตามได้เพื่อนเอาถ่ายตามได้
กูบ่ต่ำเพื่อนกูบ่ต่ำ บ่ต่ำ
เห็นบ่
ไม่
เรือกูมันออกแบบมาจากวิศวกรขั้นเทพเพื่อน
ไม่ มึงติดบั๊ก
ไปเพื่อนไป
ไปไปไป
ทางเทอร์โบไปเลย
ไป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 
อีแขก่อนอีแขสิมา
ไปไปไป เออไม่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 
มึงเจ้าหน้าตามเพื่อนหน้าเขาเหลือบล็อกเดียวเพื่อนเออ
ไม่ ไม่ไม่ ไม่
เฮ้ยกูรุดแล้วกูรุดแล้วกูรุดแล้ว เฮ้ยแบ็คโพทางนี้แบ็คโพทางนี้แบ็คโพ แบ็คโพแบ็คโพแบ็คโพ เอออ่ะตาย
โอ้ผ่านทางนี้เขียนเลย
อุ้ยสิบคานเลยเพื่อนอีกนิดเดียวเลย
เดี๋ยวกูได้ 103 3.9แล้ว
เฮ้ย
สม เฮ้ยกูถ่าเอา400ดีกว่า
งั้นเพื่อนทาซีร้อยเพื่อน
400อาจจะมีของดีๆ
มาแบ็คโพเจอ VS รอบที่สี่
เฮ้ย กูยอมใจ